สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าต้องพูดภาษาต่างดาวไหมคะอึด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจำไม่ได้นี่คือ
นุชจากดาวอังคารค่ะ
รจนายังโกนนี่คือ
จียอนค่ะ
ซึ่งคนอาจจะจำไม่ได้นิดนึง
เราเพิ่งลงจากยานแม่เมื่อกี้นี่เองค่ะ
อ๋อค่ะแต่ว่าคอนเซปต์งานวันนี้พรีเซนเตอร์เนาะมันเป็น millennium
ค่ะเป็น millennium ค่ะ
ยังไงบ้างคะอธิบายหน่อย
ค่ะ
ก็
เป็นแบบ innovative เป็นแบบย้อนยุคว่ะล้ำสมัยแบบล้ำหน้าแบบเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหุ่นยนต์ประมาณเนี้ยเนาะจียอนเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วจียอนล่ะคะ
ก็จียอนวันนี้จียอนเป็นเลดี้กากา
จียอนเป็นเลดี้กาก้า
เลดี้กากาน้องสาวเลดี้กาก้าแทนค่ะ
ได้อ๋อขนตานี่หนักกันไหมคะนี่
มากค่ะ
หนักมากค่ะ
เดี๋ยวอยาก
ไม่ขนตาไม่พอนี่สวยมาก
อ๋อ ค่ะนี่เพชรติดหัวมาเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตื่นนอนมาก็ติดหัวอย่างนี้เลยว่ะค่ะ
โอ้โหซึ่งปกติโน้ตก็แต่งตัวอย่างนี้แล้วอยู่บ้าน
ใช่ปกติไปเดินเวลาไปเดินตลาดแถวบ้านก็แต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหไม่หรอกพูดถึงพรีเซนเตอร์บ้างหลายคนก็น้องใหม่เนาะตระกูลยามาฮ่าตัวไหนบ้างคะ
ใช่ น้องของรถฟิโอเร่ค่ะ
ค่ะยังไงบ้างคะ
มอเตอร์ไซค์สำหรับผู้หญิงซึ่งมีแบบรูปทรงออกแบบเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะอะไรเงี้ยขับง่ายแล้วก็สามารถเติมน้ำมันได้ง่ายเก็บของได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะขับไปก็อาคูเลเล่ไปได้
ใช่
อ๋อ
โย
ใช่แล้ว
จียอนได้เห็นในโฆษณาเนาะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวไหนก็โอ้โหขับมอเตอร์ไซค์เหมือนคล่องมากเลย จริงๆแล้ว
ฝึก3 วันเอง
ค่ะคุณหนูตัวไหนคะ
ตัวมีโอ115ค่ะ
เป็นไงบ้างคะได้เป็นสองสาวในหนุ่มๆที่เป็นพรีเซนเตอร์มากมาย
แม้ก็ต้องรู้สึกอิ่มเอม <laughs> ดีใจ
คิดไหมว่าวันนี้จะมาเป็นพรีเซนเตอร์มอเตอร์ไซค์
ไม่เคยคิดค่ะไม่เคยคิดจริงๆว่าจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์มอเตอร์ไซค์เพราะว่าแค่เป็นพรีเซนเตอร์ข้าวเหนียวอยู่ที่บ้าน
มา
ก็ยิ่งใหญ่มากแล้วค่ะ
เน้องจียอนล่ะคะ
ก็เจนก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นี้จริงๆเราเจนไม่ได้คิดว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์พวกมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พวก พี่ๆทีมงานที่ยามาฮ่าเขาก็คงดูอะไรเห็นอะไรในจียอนก็เลย <laughs> เลือกจียอนก็ดีใจมากค่ะขอบคุณ
ค่ะปกตินี่ขับมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
อยู่เชียงใหม่ขับค่ะแต่ว่าเราจะแอบแม่ขับแม่เขาจะไม่ให้ขับเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะเพราะหนูจะ
แต่พอเป็นพรีเซนเตอร์แม่ก็ยินดีเลยลูกขับไปเลย
ไปไหนก็ต้องไปฟิโอเล่
ค่ะ
หนูล่ะคะ
จียอนก็ปกติไม่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วค่ะแต่ว่าหลังจากฝึกแล้วก็สนุกดีก็เลยจียอนก็อยากมีใบขับขี่
ค่ะ
ของมอเตอร์ไซค์บ้างจะได้แบบไป เล่นๆอะไรเงี้ยขับเล่นๆ
ค่ะไปกับเพื่อนๆหนุ่มๆพรีเซนเตอร์คนอื่นเนาะ
ค่ะเดี๋ยวก็พาหนุ่มๆเมื่อกี้ค่ะไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นกันบ้างอะไรบ้าง
ปกติได้เจอณเดชน์งี้ไหมคะ
ค่ะไม่เคยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
พี่เขาเป็น friendly มากค่ะ
พอสอย่างงี้พี่เป้อย่างงี้
ใช่ค่ะน่ารักกันมากทุกคนค่ะ
ค่ะตื่นเต้นไหมคะนิดนึง
ก็นิดหนึ่งค่ะแต่ว่าเคยเจอที่งานยามาฮ่าบ่อยแล้วก็เลยแบบทุกคนน่ารักมากเวลาคุยก็เป็นสุภาพบุรุษเนาะแล้วก็แบบเป็นกันเองแบบเฮฮากันแล้วก็คุยก็แบบสบายๆดีก็
ค่ะ
ค่ะ
เลย
ถามถึงงานหนูดีกว่าเพลง
อัลบั้มอ่ะ
เก็บไว้แล้วเริ่มเต็มจะมีแล้ว
5 เมษายนนี้
ค่ะ
วางแผ ทั่วประเทศไทยพร้อมคาราโอเกะค่ะ
ยังไงบ้างคะเป็นการเอาเพลงที่
ก็มีเพลงเก่าๆด้วยแล้วมีเพลงใหม่ๆเยอะมาก แล้วเพลงใหม่จะปล่อยประมาณ
ค่ะ
11 เมษาโปรโมท
อ๋อ
11 เมษาค่ะ
ค่ะดีใจไหมคะมีอัลบั้มแล้ว
ดีใจมากดีใจมาก 5 เมษายนนี้นะคะ ทั่วประเทศไทยเลย สามารถซื้อได้นะคะเป็นแบบเป็นแพ็กเกจแบบน่ารักเลยแบบแพ็กเกจเท่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อซีดีฟังแล้วไม่รู้ทำอะไรกับแพ็กเกจแปะฝาผนังบ้านตกแต่งบ้านได้ด้วยค่ะ
เมาไปค่ะแต่หนูถ่ายเซ็กซี่นิดนึงเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็ออกมาดีมากก็ได้ยินว่าตอบกระแสดีมากค่ะ ก็เลยเจียนก็ดีใจ เจียนก็กลัวว่าถ้าออกแล้วก็ กลัวที่ดู
กระแสคนจะบอกว่าโป๊เกินไปเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าพี่ๆทีมงานที่พวกนิต
อ่า
ทางนิตยสารอีนะคะเขาก็ไทยน่ารักแล้วก็ออกมาดีมาก
นิตยสาร ให้เป็นแบบเซ็กซี่แบบน่ารัก
เป็นแบบสปอร์ต
ใช่ค่ะ
ค่ะ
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 ทำไมตัดสินใจถ่ายชุดว่ายน้ำนะคะ
ก็ จริงๆแล้วถ้าเป็นออกแนวแบบเซ็กซี่เลยไปก็เจียนก็จะไม่ถ่ายค่ะ แต่ว่าพวกพี่ๆทีมงานก็ดูแลให้ แล้วก็ ธีมก็จะแบบคอนเซปต์ก็จะแบบ น่ารักแล้วก็ใสๆอะไรเงี้ยค่ะ
Sporty อะไรเงี้ยใช่ปะ
ก็เลยถึง
ค่ะตัวช่วยเพื่อนนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ไม่อยากจะเป็นแบบเปลี่ยนลุคอะไรอย่าง
น้อง
ใช
นี้ค่ะ
่
ค่ะน้องโนตราคามีบ้างไหม
อ๋อ ถ้าเกิดน้องไทยเซ็กซี่เหรอคะ <laughs> สงสารคนดูค่ะ
โอ้
เอ้า
ไม่มีแล้วเด็กอยู่เลย
ป่ามันไม่มีอะไรให้ถ่ายค่ะ
ได้อยู่มิลเลนเนียม
หนูก็เหมือนกันค่ะ
ก็ได้อยู่
ถ้าเกิดจะถ่ายมันต้องใช้ Photoshop เยอะเปลืองแรงงานพี่เขาค่ะ
ค่ะแต่ล่าสุดถามถึงพี่เต้ยไหมเห็นพี่เต้ยตัดผมบ้างยังคะเป็นไงบ้างชอบไหม
ค่ะ น่ารักมากพี่เต้ยแต่ผมน่ารักมากนุ่นเคยตัดผมทรงนั้นเหมือนกัน ตอนอยู่ประมาณม.2
หรอ
ม.3 ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะดู
โน้ตหน้าเหมือนทอมมากเลยค่ะ เหมือนกับนักโทษหญิงแหกคุกออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบัตรประชาชนโน้ตเป็นรูปอย่างนั้นเลย อยากจะให้ดูมาก แต่ว่าไม่กล้าค่ะเพราะเหมือนนักโทษหญิงแหกคุกมากค่ะ
นอน ไปว่าตัวเองอย่างนั้นทำไมล่ะนะ
เรารู้สภาพตัวเองดีค่ะแต่พี่เต้ยตัดออกมาแล้วน่ารักมาก
แซวเล่น ค่ะเลยกลับไปย้อนถามว่าโน้ตอยากตัดแบบนั้นบ้างไหมจะกลับไปตัดไหม
คงตอนนี้คงยังไม่อะค่ะ เพราะว่าชอบผมอย่างนี้อยู่อันนี้ก็ความจริงเพิ่งตัดเองเมื่อคืนของเมื่อคืนเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า เมื่อก่อนหนูยาวกว่านี้นิดนึงเนาะ
ใช่ตอนแรกอย่างนี้
เมื่อคืนเขา
เมื่อคืนของเมื่อคืนค่ะ ตัดเองแบบ
ตัดเอง
ตอนตีหนึ่งนะหยิบกรรไกรตัดผักที่บ้านนะมาหั่นผมเองผมไปขนาดนี้ใช่
ชอบทำผมเองทำเอง
โน้ตตัดเอง
ใช่เนี่ย
แล้วมันเป็นทรงไหมคะเนี่ย
ก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะที่เห็นเนี่ยตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
เออว่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ค่ะเอาฝากเลยค่ะพรีเซนเตอร์เนาะ
ก็ฝากมอเตอร์ไซค์ทั้งสองรุ่น
ก็
ค่ะ
ใช่ค่ะรุ่นมิโอเลย15ค่ะ
รุ่น มีอ115แล้วก็รุ่นฟิโอเลด้วยนะคะ
ค่ะก็ใครๆอยาก ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็เลือกของรุ่น
ยามาฮ่ามีคุณภาพ
โนดได้หรือว่าของจียอนได้เลยค่ะ
ใช่ มีคุณภาพรูปร่างหน้าตาดีไซน์สวยเก๋
ใช่ค่ะ
และพรีเซนเตอร์น่ารักอย่างนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็อย่างนี้
อย่างนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ยืนโบกไม้โบกมือให้พี่หน่อย
เสร็จแล้วกลับ
ใส่นานไหมอ่ะ
นานมาก
ตั้งแต่ประมาณ9 โมง